ในขณะที่ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะขาดลงระหว่างซัสเซกและสมาชิกของราชวงศ์อังกฤษ มีรายงานว่าเมแกน มาร์เคิลกำลังพัฒนาแผนการเพื่อให้เจ้าชายแฮร์รี่ใกล้ชิดกับครอบครัวของเขามากขึ้น หากเมแกน มาร์เคิลต้องการพาสามีของเธอเจ้าชายแฮร์รี่มาใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นมันคงไม่ใช่แค่เพื่อความสุขของเขาเท่านั้น ในความเป็นจริงเจ้าหญิงแห่งซัสเซกต้องการมอบโอกาสทั้งหมดไว้ข้างเธอเพื่อให้การเปิดตัวแบรนด์ของเธอประสบความสำเร็จ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแม่ของอาชีและลิลิเบตได้เปิดตัวแบรนด์อเมริกันริวิเอราออคาร์ดโดยมีสินค้าสามชิ้นแรกที่จะขายภายใต้ชื่อของเธอได้แก่แยมสตรอเบอรี่แยมราสเบอรี่และบิสกิตสำหรับสุนัข ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีให้บริการเต็มรูปแบบแต่การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นเธออยากจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกราชวงศ์บางคน เมแกน มาร์เคิลยังต้องการการสนับสนุนจากชาร์ลที่สามด้วยซ้ำ ดังนั้นเธอจึงต้องการการสนับสนุนจากคนสองคนโดยเฉพาะซึ่งไม่เคยตัดสัมพันธ์กับพวกเขาเลยนับตั้งแต่พวกเขาเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เหล่านี้คือเจ้าหญิงเออเชนีและเบอาทริส พวกเขาทั้งคู่สนิทสนมกับเจ้าชายแฮร์รี่มาโดยตลอด ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าหญิงยูเชนี่เองที่เขาแนะนำเมแกน มาร์เคิลเป็นครั้งแรกในช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขา เมแกนกำลังมองหาการสนับสนุนทุกที่ที่เธอหาได้ เจ้าหญิงยูเชนี่และเจ้าหญิงเบทริสอยู่ในอันดับต้นๆของเธอ แต่เธอตั้งเป้าไว้สูงกว่านั้นและต้องการได้รับการอนุมัติจากกษัตริย์ชาร์ล แม้จะมีดราม่ามากมายแต่เมแกนก็ไม่เห็นไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้รับการสนับสนุน แหล่งข่าวใกล้ชิดกับซัสเซกกล่าว มีรายงานว่าเมแกน มาร์เคิลเชื่อว่าเธอยังสามารถวางใจในราชวงศ์อังกฤษได้ เมแกนยังคงเชื่อว่ามีการสนับสนุนเธอในราชวงศ์มากกว่าที่ผู้คนปล่อยให้ผ่านไป และคิดว่ามันคงจะโง่ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือ แหล่งข่าวกล่าวเสริม แต่ความปรารถนาของเมแกน มาร์เคิลนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะตึงเครียดกว่าที่เคยระหว่างคู่รักของเธอกับคนอื่นๆในบริษัท ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอดีตนักแสดงสาวไม่เคยเดินทางไปอังกฤษอีกเลยและปล่อยให้สามีไปคนเดียว ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพระเจ้าชาร์ลที่สามประกาศว่าเขาป่วยด้วยโรคมะเร็ง เจ้าชายแฮร์รี่ก็ไปเยี่ยมพ่อของเขาเพียงลำพัง นับตั้งแต่มีการประกาศปัญหาสุขภาพของเคท มิดเดิลตันตระกูลซัสเซกก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเธอเลย